สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องเล่าของคุณจ๊อบ จ๊อบเพิ่งจะตกงานจากงานประจำ แต่ด้วยภาระทุกอย่างที่จ๊อบจะต้องดิ้นรนหาเงิน จ๊อบจึงเลือกที่จะมาส่งเดลิเวอรี่ เพื่อดิ้นรนที่จะหาเงินส่งบิ๊กไบค์คู่ใจของตน ในระหว่างที่รองานใหม่ที่ตนได้สมัครไว้หลายที่ ขอบคุณครับ โดยการวิ่งรับออเดอร์ของจ๊อบ ก็จะวิ่งตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงสามทุ่ม แล้วแต่ว่าวันนั้นๆจะรับออเดอร์ได้เยอะหรือไม่ เพราะบางวันออเดอร์ก็จะเข้าเยอะ จ๊อบก็จะรับงานโดยไม่เกี่ยงว่าใกล้หรือไกล เพราะจ๊อบเป็นคนที่ขยันทำงาน โดยบางวันวิ่งเพลินไปจนถึงห้าทุ่มก็มี ในช่วงเย็นของวันนั้น ระหว่างที่จ๊อบนั่งคุยเล่นกับเพื่อนเพื่อรอออเดอร์เข้า ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องการทำงานต่างๆนานา กับเลเพื่อนสนิทที่ส่งไรเดอร์ด้วยกัน เฮ้ย ไอ้จ๊อบ เอ็งอย่าหาไปรับงานหลังโรงพยาบาลซอยสิบสองนะ มีอะไรวะ อยากรู้ก็ลองรับดูสิ ถ้าอยากเจอดีเข้า เลได้พูดทีเล่นจริงๆกับจ๊อบ แต่จ๊อบก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขาคิดแต่ว่าจะเป็นซอยที่เปี่ยวมากๆ และเลก็เป็นคนที่พูดตลกเฮฮา สงสัยคงจะปั่นประสาทให้เรากลัวเล่นๆเอา สามสิบนาทีต่อมา จ๊อบดูเหมือนว่าวันนี้จะต้องกลับห้องเร็วขึ้น เพราะออเดอร์งานเงียบมากๆ และวันนี้เขาขออีกสักสองออเดอร์ค่อยกลับห้องละกัน แต่มีออเดอร์หนึ่ง ได้ขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ทันที และก็เป็นออเดอร์สั่งก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างๆจ๊อบด้วย แต่ออเดอร์นี้ เป็นออเดอร์ที่ต้องไปส่งหลังโรงพยาบาล และซอยซอยนั้นก็คือซอยที่สิบสอง ตามที่เลได้บอกเล่าเมื่อสักครู่ จ๊อบคิดอยากจะลองไปที่นั่นดู ว่าเลจะอำตนเล่นๆหรือเปล่า และในตอนนี้ก็ยังไม่ค่ำด้วย ถึงเป็นซอยเปี่ยวคงจะไม่มีอะไรให้น่ากลัวหรอก จ๊อบได้ขับรถมาเพื่อที่จะส่งของให้ลูกค้า และได้เลี้ยวเข้าไปหลังโรงพยาบาล บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นหมู่บ้านที่เก่า ผู้คนแถวนี้อาจจะทำอาชีพรับซื้อของเก่ากัน บรรยากาศแบบนี้อาจจะเข้าใจได้ ถ้าเกิดมาในยามค่ำคืนคงจะหลอนไม่ใช่น้อย เพราะบริเวณโดยรอบข้างทาง เต็มไปด้วยป่ารกทึบและเปลี่ยวน่าดู จ๊อบได้มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าที่ปักหมุดไว้ จ๊อบได้มองดูรอบๆบริเวณ ก็จะเป็นบ้านสองชั้นเก่าๆ บรรยากาศโดยรอบจะมีบ้านอีกสองหลัง แต่ดูจากสภาพแล้วคงจะปล่อยร้างมานาน เพราะต้นไม้รายรอบทั่วทั้งบ้านแบบนี้ แต่สิ่งที่ทำให้จ๊อบต้องสงสัยอย่างมาก บริเวณหน้าบ้านของลูกค้ามีถาดข้าวถาดหนึ่ง ที่วางไว้คล้ายกับวางไว้มานาน และมีธูปปักไว้หนึ่งดอก ระหว่างจ๊อบกำลังดูรอบๆบริเวณ เจ้าของบ้านหลังนี้ก็ได้เดินออกมา ซึ่งเป็นยายแก่ๆอายุราวแปดสิบกว่า ได้เดินออกมารับอาหารที่สั่งไว้ จากความกลัวของบรรยากาศโดยรอบๆ ในใจของจ๊อบเริ่มคิดขึ้นมาอีกอย่าง เขาเริ่มสงสารยายคนนี้ขึ้นมา เพราะจากการเดาในความคิดของตนแล้ว ยายคนนี้คงจะอยู่บ้านคนเดียว ลูกหรือหลานของยายคนนี้คงจะเป็นคนที่สั่งอาหารมาให้ แต่ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาส่งเพราะเป็นซอยที่เปลี่ยว และบรรยากาศก็น่ากลัวตามที่ฟังมาจริงๆ หลังจากส่งอาหารเสร็จ จ๊อบก็ขับรถกลับเพื่อจะมารอรับออเดอร์ต่อไป วันนี้เขาขอแค่อีกสักออเดอร์หนึ่ง แล้วค่อยกลับห้องไปพักผ่อน ระหว่างขับรถกลับจ๊อบก็คิดสงสารยายคนนั้น ทำไมลูกหลานถึงปล่อยให้อยู่คนเดียวเปลี่ยวๆแบบนั้น เพราะยิ่งอันตรายมากๆเมื่อคนแก่ต้องอยู่คนเดียว เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคงจะช่วยไม่ทัน จ๊อบได้แต่คิดแล้วก็สงสารจับใจ สามทุ่มของวันนั้น จ๊อบได้นั่งรอออเดอร์อยู่นาน ก็ไม่มีวี่แววออเดอร์สุดท้ายจะเข้ามาเลย เขาจึงเตรียมตัวที่จะกลับห้องพักผ่อน แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีออเดอร์หนึ่งขึ้นมาที่มือถือทันที แต่ที่แปลกใจไปกว่านั้น ออเดอร์นี้คือออเดอร์หลังโรงพยาบาลซอยสิบสอง และบ้านที่ต้องไปส่งก็คือบ้านของคุณยายคนนั้น ที่ตนได้ไปส่งเมื่อเย็น จ๊อบคิดและก็ลังเลอยู่นาน เพราะซอยซอยนั้นที่เข้าไปเมื่อช่วงเย็น ช่างเปลี่ยวและก็น่ากลัวเอามากๆ แต่จ๊อบต้องกดรับออเดอร์ทันที ด้วยความที่คิดสงสารยายคนนั้นขึ้นมา เพราะของที่สั่งเข้ามานั้น คือยาสามัญประจำบ้าน คงจะต้องไม่สบายเอาแน่ๆจ๊อบได้เข้ามาในซอยหลังโรงพยาบาลเช่นเคย แต่ครั้งนี้ได้มาในตอนกลางคืน ช่างเป็นบรรยากาศที่ชวนหลอนเอามากๆจ๊อบได้มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของยาย บรรยากาศโดยรอบยิ่งน่ากลัวเอามากๆ เพราะบ้านรอบๆจะมืดและร้างกันทั้งหมด จ๊อบได้ตะโกนเรียกยายอยู่นาน ก็ไม่มีคนออกมารับของเลยสักคน ภายในตัวบ้านก็ปิดไฟมืดสนิท จ๊อบได้โทรสอบถามไปที่เบอร์ที่สั่งของ แต่จ๊อบกลับต้องตกใจกับคำตอบที่ได้มา ปลายสายเขาบอกว่า ไม่ได้สั่ง เดลิเวอรี่ มาแล้วจะสองปี แต่เมื่อสองปีก่อนเขามักจะสั่งของมาให้ยายอยู่เป็นประจำ แต่ตอนนี้ยายของตนได้เสียไปแล้วเมื่อสองปีก่อน แต่ในขณะนี้จ๊อบอยู่หน้าบ้านของยาย และยายคนนั้นก็ได้มายืนอยู่ที่ด้านหน้าของตน จ๊อบรีบหันหัวรถออก แล้วรีบบิดออกมาจากซอยนั้นทันที จ๊อบได้สังเกตที่กระจกมองหลัง กลับเจอยายแก่คนนั้นกำลังวิ่งตามรถของตน จ๊อบได้มานั่งและตั้งสติกับพวกเพื่อนๆไรเดอร์ และได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้พวกเพื่อนๆฟัง เพื่อนๆต่างมีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับซอยซอยนั้น และได้มาเล่าให้จ๊อบได้ฟัง โดยสรุปใจความได้ว่า ยายคนนั้นลูกหลานจะสั่งอาหารให้เป็นประจำ ในช่วงเมื่อสองปีก่อน และเพื่อนๆของจ๊อบก็เป็นคนไปส่งประจำแต่ยายคนนั้นได้ล้มหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิตไป ซอยซอยนั้นก็มีคนเจอเรื่องราวหลอนๆมากมาย จนทำให้บ้านในซอยนั้นร้างกันหมด ไรเดอร์เก่าๆจะรู้ดี ว่าถ้ามีออเดอร์ในซอยนั้นเข้ามา แสดงว่าต้องเจอดีเข้าแล้ว และมักจะรีบกลับห้องหรือไม่ก็เลิกวิ่งในตอนนั้นทันที ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ